มาแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน
Sora
Sora นะครับ Sora Sora เนี่ยครับจากทาง OpenAI ที่ตอนนี้ประเทศไทยเราก็ใช้งานได้แล้ว แต่มีบนระบบปฏิบัติการ iOS ก่อนนะครับ และสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน Voice Over นะครับ ดังนั้นก็คนตาบอดเราก็ทำได้แต่แอปอาจจะไม่ได้ access มากนัก ก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปเปิดเข้าไปเลยนะครับผมปุ๊บ
Sora
Literally 1,500 feet
ตรีมิตไม่ได้เลือกสำหรับคุณปุ่ม
โอเค
up over New York City right now.
ปุ่มหน้าต่าง
You can see the whole
เดี๋ยว ขอนี้โอ้โห
แต่สองครั้ง
skyline, the rivers, everything.
เดี๋ยวนะครับ
OpenAI/symbol/plus composer.
ขออนุญาตขออนุญาต
ปุ่ม ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข โหมดตัวอักษรตำแหน่ง
อ่ะ ผมเองกดเข้ามาเลยเพื่อทำการสร้างวิดีโอนะครับ เพราะเมื่อกี้วิดีโอที่เขาเป็นตัวอย่างเขาก็เล่นมาให้แบบอัตโนมัติauto เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวลองปิดแอปให้นะครับ เข้ามาในSora Sora จาก OpenAI ครั้งแรกอาจจะต้องลงชื่อเข้าใช้หรือล็อกอินด้วยคุณจะ ChatGPT เนาะคุณจะล็อกอินด้วย Google หรืออีเมลหรืออื่นใดที่คุณใช้งานก็ทำตามขั้นตอนให้เรียบร้อย แล้วก็มีการตั้งชื่อ มีการใส่วันเดือนปีเกิด แล้วก็อาจจะมีการสร้างอาจจะอวตารหรือเปล่าแต่ผมเองก็ไม่ได้สร้างนะครับ ก็อยากจะลองสร้างวิดีโอ และวันนี้ก็อยากจะมาทำเป็นในรูปแบบของวิดีโอที่เกิดจากจินตนาการในการ prompt ด้วย text หรือตัวอักษรเท่านั้น เรายังไม่ได้ไปเพิ่มรูปภาพนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมออกแล้วเข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะอธิบายเป็นขั้นๆไปก่อนเมื่อ
แถบสลับแอป Messenger ทำงานอยู่
เดี๋ยว Messenger ปิดก่อน
กำลังปิด Sora ทำงานอยู่กำลัง
ปิด
Home iMovie ดอกโทษหน้าที่ Sora
ใครเข้ามาในแอปแล้วนะครับ บางครั้งวิดีโอที่เขามีเป็นตัวที่มีคนโพสต์ไว้ ก็จะมีการเล่นแบบอัตโนมัติบ้าง ไม่เล่นบ้างนะครับ ใครที่ทำการล็อกอินเสร็จแล้ว อยากจะลองที่จะสร้างวิดีโอ ผมยังไม่ได้มีข้อมูลนะครับว่าเขาจำกัดไว้ว่าเรามีเครดิตเท่าไหร่เนาะสำหรับคนใช้งานฟรี พอเข้ามาแล้วเนี่ย ปุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังกันดู ปุ่มนั้นถ้าใครใช้ iPhone ที่ยังมีปุ่ม Home อยู่อ่ะให้แตะไปที่ปุ่มที่อยู่เหนือปุ่ม Home เนี่ยลูบนิ้วขึ้นไปจากปุ่ม Home นิดนึง เขาจะบอกว่า Open ตึ๊ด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 ประมาณนี้เดี๋ยวลองฟังไปด้วยกัน กับถ้าใครใช้ iPhone ที่ไม่ได้มีปุ่ม Home ให้สังเกตในตำแหน่งก็คือที่เสียบชาร์จนะครับ เราแตะประมาณตรงขอบเคสที่เสียบชาร์จ และลูบนิ้วขึ้นไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราก็เข้าแอป Sora กันก่อน
Sora
เนี่ยครับ
แต่สองครั้ง
เข้าแอปนี้กันก่อน
Sora
This toy can grow in water, and I'm going to prove it.
ปุ่มนี้คือปุ่ม เนี้ย
OpenAI/symbol/plus composer.
ปุ่ม ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข
Open AI slash symbol slash ตึ๊ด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 นั่นนะครับ ให้เนี่ยถ้าเราลูบนิ้วขึ้นไปเหนือที่เสียบชาร์จหรือเหนือปุ่ม Home เขาจะบอก Open AI ตึ๊ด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  symbol นะครับผมให้ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ปุ่มนั้นทันทีเลยนะครับ แล้วเราจะเปิดแป้นพิมพ์ขึ้นมา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อธิบายวิดีโอใหม่ จุดไข่ปลา 3 จุด
เนี่ยครับ จะเป็นการสร้างวิดีโอใหม่แบบที่ถ้าเราไม่ได้อยากจะเพิ่มภาพนะครับ เราก็ปัดเมื่อกี้ปัดขวาแล้วปัดซ้ายย้อนกลับมา
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขโหมดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
เนี่ยครับ ช่องป้อน ข้อความขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาอยู่ด้านล่าง ผมแนะนำว่าให้ไปพิมพ์ในโน้ตหรือพิมพ์ที่ไหนก็ตามให้เรียบร้อยมาก่อนตามจินตนาการของผมเนี่ยขออนุญาต1นิ้วแตะ 2ครั้งจริงๆเขาเปิดมาอยู่แล้วเนี่ย
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
แล้วเราก็หมุนโรเตอร์
คำที่สะกดผิด แก้ไข
ที่คัดลอกมานะครับ
วาง
วางมาเลย 1 นิ้วปัดลงหาวาง
ช่วยสร้างวิดีโอจากจินตนาการของฉันดังนี้ ให้ทำลักษณะเป็นการ์ตูนน่ารัก ให้มีผู้ชายวัยรุ่นซึ่งเป็นคนตาบอดใส่แว่นกันแดดสีดำ นั่งอยู่ในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง เขากำลังใช้มือซ้ายจับ iPhone และใช้มือขวาเล่น iPhone 17 อยู่ ใช้นิ้วชี้ปัดบนหน้าจอไปมา โดยเขาพูดออกมาด้วยความตื่นเต้นให้พูดเป็นภาษาไทยว่า เย่ผ่านด่านแล้ว โดยตอนเริ่มสระเอเข้าสระวิดีโอ ให้มีเสียงบรรยายภาพ โดยใช้เสียงผู้หญิงพูดด้วยภาษาไทยว่าเด็กผู้ชายตาบอดคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในร้านกาแฟที่บรรยากาศดี และก็ตัดไปให้เด็กผู้ชายพูดตามที่กำหนด และหลังจากนั้นให้มีเสียงบรรยายภาพ โดยใช้เสียงผู้หญิงพูดด้วยภาษาไทยว่าที่นี่คือชุมชน Games for All ที่ทุกคนมาเล่นกันได้ โดยทั้งวิดีโอนี้ให้มีดนตรีประกอบให้เหมาะกับเนื้อหาให้ด้วย
จริงๆเราใช้ภาษาไทยอยู่แล้วเนาะแต่ผมจะกำกับให้เขาว่ายืนยันพูดภาษาไทยแต่ว่าจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าเพื่อความมั่นใจเนาะเมื่อจริงๆเราพิมพ์ข้อความตามจินตนาการของเราเลยว่าอยากให้วิดีโอเป็นแบบไหนเขาทำได้สูงสุด10วินาทีค่า default ของเขาจะเป็นวิดีโอแบบแนวตั้งนะครับผม เมื่อเรา ที่ช่องข้อความเนี้ยแล้วเราปัดขวา
อธิบายวิดีโอใหม่ จุดไข่ปลา 3 จุด
ก็จะเป็น description ว่าช่องนี้ไว้ทำอะไรปัดขวาอีกที
สำหรับคุณ ปุ่ม ปุ่มหน้าต่าง
อ้าวเดี๋ยวผมหลุดไป
คอควาย บรรทัดว่าง อธิบายวิดีโอสำหรับคุณ ปุ่ม ปุ่มอธิบาย
เดี๋ยวนะครับ
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขที่ 2xx ช่องป้อนปุ่มปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
ลูกศร แบตเตอรี่ 20%
เดี๋ยวนะครับตรงนี้มันจะชอบหลุดชอบเด้งนะครับจริงๆจากช่องเนี่ย
บรรทัดว่าง ปุ่ม 29 ปุ่ม
เขาจะมีปุ่มลูกศรชี้ขึ้นถ้าเราปัดขวามา
ลูกศรชี้ขึ้น ปุ่ม
กับปุ่มถ้าเราปัดขวามาเนี่ยจะต่อจากอธิบายจะมีปุ่มเฉยๆเนี่ยจะเข้าไปสำหรับเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่จะให้เขาเป็นต้นแบบได้ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาศึกษาเรียนรู้อันต่อไปเพราะมีเรื่องของ PDPA หรืออะไรอยู่นะครับเราต้องใช้รูปภาพแล้วก็วิดีโอที่ไม่ได้ไปละเมิดเรื่องของ PDPA เนาะแต่ว่าเราก็มาที่ปุ่ม
ปุ่ม ลูกศรชี้ขึ้น
ลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้ถ้าใครตั้งในรูปแบบของการอธิบายคือเป็นปุ่มที่2แหละครับถ้าใครไม่ได้ตั้งเรื่องของการเรียนรู้หน้าจอไว้เรื่องของการอธิบายภาพไว้เนี่ยมันก็จะไม่มีคำว่าลูกศรชี้ขึ้นนะแต่ของผมเปิดไว้มันเลยมีนะครับก็เอาเป็นว่าต่อจากช่องเนี่ยมีคำว่าอธิบายปัดขวาปุ่มอันแรกเป็นการเลือกในส่วนของรูปภาพหรือวิดีโอที่จะมาให้เขาช่วยประกอบว่าอาจจะเป็นรูปเด็กของเด็กคนนี้จริงๆแต่ว่าเรื่อง PDPA ต้องระวังกับ2ปัดขวามาที่ปุ่มที่2คือปุ่มที่จะยืนยันว่าเราจะใช้พรอมนี้เนี่ย
ปุ่ม ปุ่ม ลูกศรชี้ขึ้น
เนี่ยครับของใครไม่มีลูกศรชี้ขึ้นไม่เป็นไรของผมใครมีเหมือนกันก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
ลูกศรชี้ขึ้น
แล้วก็
29 ปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
This toy can grow in water, and I'm going to prove it.
ปุ่มหน้าที่2 จาก 3 สามารถปุ่มหน้าที่ 3K ปุ่ม 3K ปุ่มสำหรับคุณปุ่มปุ่มหน้าต่าง
เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยว
เลือกอยู่กับสำหรับคุณปุ่มกำลังติดตามปุ่มล่าสุดปุ่มเลือกอารมณ์ปุ่มปิดทิ้งเมนูตามบริบทปุ่ม
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ปิดทิ้งเมนูตามบริบทปุ่มสำหรับคุณปุ่ม
Bow and burn with the mountain.
No face slash symbol slash notification outline.
ปุ่ม
เดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะ
สำหรับคุณ
No face slash symbol slash notification. No face slash.
ปุ่มย้อนกลับ
ผมแนะนำว่าผมยังไม่ได้ศึกษาเลยว่าเอ๊ะมันหยุดวิดีโอยังไงเนาะแต่ ผมก็จะมาที่ปุ่มสำหรับคุณด้านซ้ายมือบนสุดนะครับเพื่อนๆปัดซ้ายย้อนกลับมาที่แตะด้านบนๆแล้วปัดซ้ายมาจะมีคำว่าสำหรับคุณแล้วปัดขวาทีนึงเนี่ย เขาจะเป็นปุ่มนะครับตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนกับการแจ้งเตือนหรือสิ่งที่เรากำลังจะกระทำไปกับกิจกรรม โดยที่จะมี2รูปแบบเนี่ยที่เมื่อกี้ครับที่เราแตะที่เจอคำว่าสำหรับคุณแล้วปัดขวาทีนึงเขาจะบอกตึ๊ดๆ
กิจกรรมหัวข้อปุ่มย้อนกลับ
เนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมย้อนกลับออกมา
สำหรับคุณปุ่มปุ่มหน้าต่าง
แล้วปัดขวาทีนึง
No face slash symbol slash notification outline.
ปุ่ม
No face.
ปุ่มย้อนกลับ
ของผมเนี่ยเขาบอกอะไร no face offline เนี่ยครับปุ่มเนี้ยจะเข้ามาในส่วนของเมนูที่เราสน
ก็น่าจะลา ใช่ไหม
อัดอยู่อัดอยู่
โทรศัพท์ใช่ไหม
อัดอยู่
อ๋ออัดอยู่แต่มีคนมาหา
ติดสายอยู่เหรอ
เอาครับเอาพี่พัฒน์เหรอ
อัด
พี่พัฒน์สวัสดีครับงั้นเดี๋ยวค่อยอัดใหม่เดี๋ยว นะเดี๋ยวไปตัดเอาก็ได้
อ๋อวันนี้
นี่ไงสัมภาษณ์พี่พัฒน์เลยไหนๆก็มาแล้ว
นี่เหรอวันนี้มี
พอดีทำสื่อไอ้ที่เมื่อเช้าวิดีโออะครับผมเนี่ย
อ๋อ อ๋อพี่เห็นแล้ว พี่เห็นแล้วเห็นสื่อทุกวันเลยเห็นทั้ง
เพื่อนๆครับตอนนี้พี่พัฒน์มานะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะไม่เห็น
เออตั้งแต่เอาไปลงเลย
เพื่อนๆจะไม่เห็นรูปนะนี่คือการทำสื่อจริงแล้วเรากำลังรอ เดี๋ยวพี่พัฒน์ครับอันนี้จะไม่เห็นหน้าพี่พัฒน์แต่พี่พัฒน์ทักทายหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใครพามาเนี่ยครับคนนั้นลูกสาว
ค่ะ ลูกสาว
ลูกสาว
พี่พัฒน์สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะสบายดีค่ะ
ไหนขอจับมือก่อนอ้วนขึ้นไหมเอ้ยพี่พัฒน์อ้วนขึ้น
ต้องบอ
ไม่จริงครับ
บ้าพร้อม
กว่าสบายดีมากๆค่ะตอนนี้
นี่เป็นการทำสื่อสดนะเพื่อนๆที่เรากำลังรอวิดีโอจาก Sora เตือนมาแต่ไม่เห็นพี่พัฒน์นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยเพื่อนๆเรารอวิดีโออยู่แต่สดเลยคือพี่พัฒน์เดินเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวถ่ายเนี่ยเราถ่าย
ห้องเดิมทำงาน
ห้อง
ด้วย
พี่พัฒน์ครับ
เดิม
พี่พัฒน์อยู่ไหนอ่ะ
นั่งที่เดิมก่อนไหม
เก้าอี้เดิมโต๊ะเดิม
ก็โต๊ะเดิม
นี่
โอ้
นี่อันนี้คลิปนี้เอามาฝากเพื่อนๆในเพจ1414นะคะนี่ใครมาเนี่ย
ผมกำลังทำสื่ออยู่ด้วยเนี่ยแล้วเจอในส่วนของพี่สาวของ
ในขณะที่หมอคอมกำลังทำสื่อ
แม่เอ๋ย นะ
แม่เอ๋ยแม่โอ นะคะวันนี้พี่พัฒน์มาทำอะไรบอกสมาชิกนิดนึง
พี่พัดแวะมาที่เขาใหญ่เลยครับเนี่ยวันนี้
วันนี้เพิ่งลงมาเมื่อคืนนี้ค่ะ
อ๋อเพิ่งลงเมื่อคืนนะครับ
ลงมาแล้วก็
เดินลงมา
ลงมาปุ๊บแล้วก็มาที่นี่เลยตอนเช้าเนี่ย
โอ้โห
อ๋อคือเดินมาเนี่ยเมื่อคืนมา
แหมเพิ่ง
Sora ตอนนี้วิดีโอพร้อมแล้ว
ถึงที่นี่ตอนเช้า
อุ๊ย
คาเฟ่เกมส์
วิดีโอพร้อมแล้วครับ
for all หนุ่มแว่นดำปัดเจ้าแล้วเย่ผ่านด่าน
เดี๋ยวพี่พัดช่วยอธิบายให้ด้วยเลย
นี่ก็วิดีโอเหมือน
เดี๋ยวนะครับ
อธิบายอะไร
กันอ่ะ
กำลังบันทึกหน้าจอ
เดี๋ยวนะครับ
แต่2ครั้งเพื่อเปิดแอปมีการทำงาน 9:50 น.ใช้ไมโคร
เดี๋ยวนะ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
No face slash symbols. Open AI slash symbol. No face slash.
ในขณะที่หมอคอมกำลังอัด
ปุ่ม ปุ่มคน
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเพื่อนๆมันมีการแจ้งเตือนมานะครับ
ศูนย์การแจ้งเตือน 9:05 Sora ตอนนี้
แย่
นี่ครับ
วิดีโอพร้อมแล้วคาเฟ่เกมส์
วิดีโอพร้อมแล้ว
for all หนุ่มแว่นดำปัดเจ้าแล้วเย่ผ่านด่าน
นี่ครับ เดี๋ยวพี่พัดช่วยดูให้หน่อยนะครับ
เด็กผู้ชายตาบอดคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในร้านกาแฟที่บรรยากาศ
Sora วิดีโอ
ดีเย่ผ่านได้แล้ว
ที่นี่คือชุมชน Games for All ที่ทุกคนมาเล่นกันได้
ไม่มีอะไร น่าจะจอดำ
เด็กผู้ชายตาบอดคนหนึ่งกำลัง
เขา
อ๋อ
นั่งเล่นเกมอยู่ในร้านกาแฟที่บรรยากาศ
กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่พัด
ดีเย่ผ่านได้แล้ว
ชื่ออะไรอ่ะมองไม่เห็น
ที่นี่คือชุมชน Games for All ที่ทุกคนมาเล่นกันได้ เด็กผู้ชายตาบอดคนหนึ่งกำลังนั่ง
เดี๋ยวผมออกมาข้างนอกก่อนนะครับมันคือวิดีโออะไรครับพี่พัดเมื่อกี้
มันไม่ได้มีอะไรเลยมันมืดๆอ่ะมันเป็นจอมืดๆเออ
อ้าวมืดเหรอ เดี๋ยวนะ
ปิดจอไว้ป่ะ
ม่านหน้าจอเปิดใช่อยู่
เอ้าเหรอ
ม่านหน้าจอปิดใช่อยู่
เออ
อันนี้เปิดไหมครับพี่พัด
อันนี้มันยังเป็นมืด
เมื่อกี้ไม่มีเหรอครับ
แถบสลด Sora ทำงานอยู่
เนี่ยครับ
ๆไม่มีอ่ะมันเป็นจอ
เล่นเกมอยู่ในร้านกาแฟที่
วิดีโอ
มืดๆอ่ะ
เอ้า
บรรยากาศ
แต่สอง
มืดๆเหรอครับพี่พัด
ดีเย่ผ่านได้
เออ
วิดีโอ
แล้ว
ช่วย
เดี๋ยวนะครับ
ที่นี่คือชุมชน
สร้างวิดีโอจากจินตวิดีโอ
Games for All ที่ทุกคน
มันมืดๆ
วิดีโอ
มาเล่นกัน
อยู่อ่ะ
มืดๆเลยเหรอครับพี่พัด
ได้เด็กผู้ชายตาบอดคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ใน
แก้ไขคำอะไรอ่ะ
ฮะ
ร้านกาแฟที่บรรยากาศ
แก้ไขคำอธิบายประกอบอะไร
ดีเย่ผ่านได้
เดี๋ยวนะครับพี่พัด
แล้ว
OpenAI slash symbol slash close LG.
เรา
ที่นี่คือชุมชน
จะต้อง
ปุ่มหน้าต่าง
Games for All ที่ทุกคนมาเล่นกัน
ปุ่มหน้าต่างเพิ่ม
เดี๋ยวขออนุญาต
ได้เด็กผู้ชายตาบอด
ดาวน์โหลดปุ่ม
เราเข้า
คนหนึ่งกำลังนั่งเล่น
ลบปุ่มดาวน์โหลดปุ่ม
ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดวิดีโอมาก่อน
เกมอยู่ในร้านกาแฟที่บรรยากาศ
ดีเย่
OpenAI slash symbol slash close LG.
ผ่านได้แล้ว
โฟลเดอร์วงสังคม 3แอปรายการใหม่ 11 รายการกล้อง
เดี๋ยวลองไปดูที่นี่นะครับ
รูปภาพ
เดี๋ยวให้พี่พัดช่วยดูใหม่
รายการแท็บวิดีโอเวลา9วิดีโอแชร์ปุ่มวิดีโอปุ่มเลือกรูปภาพรูปภาพ1
อันนี้มีรูปไหมครับพี่
มีรูปเป็นรูปการ์ตูนคนใส่
อันตำแหน่งปัจจุบันเล่นปุ่ม
นี่ครับ
เด็ก
หยุดพัก
หมอคอมมาแหละ
ผู้ชายตาบอดคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในร้านกาแฟที่บรรยากาศ
เออแล้วก็โยกไปโยกมากำลังจิ้ม
อ๋อ
ดีเย่ผ่านได้แล้ว
กำลังจิ้ม
ที่นี่คือชุมชน Games for All ที่ทุกคนมาเล่นกันได้
มือถืออยู่ ใส่แว่น ใส่เสื้อสีฟ้า
พี่พัดอธิบายใหม่อีกทีหนึ่ง
Home
ค่ะ
เมื่อกี้เขาเป็นรูปยังไงนะครับ
จะเป็นรูปผู้ชาย
ใส่แว่นดำ
ใส่แว่นดำแล้วก็เสื้อสีฟ้า
ครับ
แล้วก็มือก็กำลัง
กำปัดมือถืออยู่
ปัดมือถืออยู่
อ๋อ
แล้วก็นั่งอยู่โต๊ะน่าจะเป็นโต๊ะทำงาน
คล้ายๆร้านกาแฟไหมครับเมื่อกี้
ใช่ค่ะให้ร้านกาแฟคล้ายๆร้านกาแฟค่ะเป็นโต๊ะร้านกาแฟ
โอ้
เออ
โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตกลับไป Sora นิดนึงนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้
แท็บรูปภาพทำรูปภาพ Sora ทำงานอยู่
ที่นี่คือชุมชน Games for All ที่ทุกคนมาเล่นกันได้
Sora วิดีโอพลังงานแบตเตอรี่ปุ่มวิดีโอวิดีโอ
เด็กผู้ชายตาบอดคนหนึ่งกำลัง
เดี๋ยวนะครับ
แก้ไขวิดีโอวิดีโอช่วยสร้างวิดีโอแก้ไขคำอธิบายปุ่มหน้าต่าง
นั่งเล่นเกมอยู่ในร้านกาแฟที่บรรยากาศ
ดีเย่ผ่านได้แล้ว
Open
พลังงานแบตเตอรี่ 19% การแจ้งเตือน Google News ตอนนี้ปิดทิ้ง
ที่นี่คือชุมชน Games for All ที่ทุกคนมาเล่นกันได้เด็กผู้ชายตาบอด
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ปุ่มหน้าต่าง
คนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในร้านกาแฟที่บรรยากาศ
แต่สอง ดาวน์โหลดแล้วปุ่ม
ดีเย่ผ่านได้แล้ว
เดี๋ยวผมไปอธิบายต่ออีกที
Home
ที่นี่
ด้านนอกนะครับ
ข้อความ
ตอนที่มี Sora ที่บอกว่าเตือนมานะครับให้คุณกดที่การแจ้งเตือนตัวนั้นเขาจะเปิดวิดีโอตัวนั้นขึ้นมาทันทีเลยแล้วด้านขวามือบนสุดจะมีปุ่มหน้าต่างอยู่กดเข้าไปปุ๊บจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดปุ่มให้ลบคุณกดดาวน์โหลดเลยแล้วจะติดตั้งอยู่ในเครื่องทันที
โอ้ยป้ารถ
อย่างไรก็ตามวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่พัฒน์ก่อนนะครับพี่พัฒน์ทักทายเพื่อนนิดนึง
เออกำลังจะถามด้วย
พี่พัดพี่พัดทักทายเพื่อน
เขาพอดีเขาให้
เฮ้ยมีใครมามีใครมา
ป้าโรสมา
ป้าโรสมาป้าโรสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าโรสทักทายเพื่อนแบบไม่เห็นหน้าหน่อยให้ได้ยินเสียง
เขาให้นำ
อ้าวใครอ่ะ
หน่อย
โอ้สวัสดี
ผมกำลังทำสื่อ
อันนี้บังเอิญเหรอเนี่ยป้าโรสมาเนี่ย
ใครก็ไม่รู้อ่ะฮะอะไรนะ
นะป้าโรสครับ
บังเอิญเหรอ
ฮะ
อันนี้อยู่ในสื่อการเรียนการสอนผม
อ๋อบังเอิญ
ป้าโรสครับ
ปรถเอาเครื่องมาโหลดไอ้โปรแกรม
โอ้ยอะไรจะบังเอิญ
อ๋อเอา
โอ
ขนาด
เครื่อง
บิโอ
นี้วะ
มา
บิ
บังเอิญ
อ๋อ
ซื้อเครื่องใหม่เลยเพราะเครื่องเก่ามันเอ๊ะมันดับสนิทไปเลยอ่ะ
บังเอิญ
อะไรเนี่ยอะไรจะบังเอิญขนาดนี้เนี่ย
ไม่มีไม่มีสวยขึ้น
เอ๊ โลกมันกลมเจอ
บังเอิญบังเอิญ
ไม่มีสวยขึ้นนะเนี่ย
ทั้งพี่พัดเจอทั้งป้าโรส
อะไรนะ
<laughs> สวยขึ้นนะเนี่ยตัดผมสั้น
โอ้ย อ้าวแล้วครับ
เออ
เอาล่ะเพื่อนๆลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ศูนย์ควบคุม